ช่วง Singha World of Speed ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย เมื่อน้องเจมส์ นันทวุฒิ ภิรมย์ภักดีนักขับดาวรุ่งไทยวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งนับเป็นนักขับไทยคนแรกที่ได้ประเดิมการแข่งขันรถยนต์ล้อเปิด รายการ Formula Regional European Championship by Alpine ซึ่งเปิดฉากสนามแรกที่ฮอกเกนไฮม์ประเทศเยอรมนี และต่อเนื่องเข้าสู่สนามที่ สอง ที่สปาฟรังโคชองประเทศเบลเยียม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยย้อนไปในการแข่งขันสนามแรกที่ฮอกเกนไฮม์น้องเจมส์นันทวุฒิสามารถยกระดับผลงานทั้งในช่วง qualify และช่วงแข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยม และควบรถแข่งหมายเลข ยี่สิบเก้า สังกัด เค ไอ ซี Motorsport เข้าเส้นชัยอันดับที่ สิบ รุ่น rookie ซึ่งการแข่งขันรายการนี้ได้รับการรับรองโดยสหพันธ์ยานยนต์นานาชาติหรือ เอฟ ไอ เอ ถือเป็นบันไดขั้นสุดท้ายก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ Formula ทรี โดยใช้แชสซีรถแข่งระดับ Formula ทรี ภายใต้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดแปด ลิตร สองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าซึ่งการแข่งขันสนามที่ สาม จะไปดวลความเร็วกันที่แซนวูดเซอร์กิตประเทศเนเธอร์แลนด์ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า มิถุนายนนี้ ร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับนันทวุฒิ ภิรมย์ภักดี บนเวที Formula European รวมถึงนักขับไทยหัวใจสิงห์ในมอเตอร์สปอร์ตทุกรายการได้ที่แฟนเพจ SinghaMotorsport ทีมไทยแลนด์